สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube เฉาก๊วยไข่ตุ๋น Family นะคะ เช่นเคย วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกัน มาทำเมนูไก่ใต้น้ำกันค่ะ ไก่ใต้น้ำวันนี้จะมีส่วนผสมของไก่ค่ะ วันนี้มีไก่บ้าน ได้ไก่บ้านมา1ตัว ประมาณ1กิโลกรัมค่ะ ไก่บ้าน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศนะคะ ที่จะมาใช้ตำเครื่องสามสหายค่ะ พริกไทยกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ที่จะต้องตำเครื่องด้วยกันก็จะมีตะไคร้ซอยนะคะ พริกนี่ก็จะใช้เป็นพริกสดแล้วก็พริกแห้ง แล้วก็จะมีหอมแดงนะคะ ประมาณ 5-6 หัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข่านะคะ ใช้ข่าด้วยค่ะ แล้วก็จะมีใบมะกรูด ส่วนผสมอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องกันค่ะ และนี่ก็แช่ข้าวเหนียวไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมานึ่งข้าวเหนียวทานกับไก่ต้มไก่ใต้น้ำกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาตำเครื่องกันค่ะ อันนี้ใส่เครื่องลงไปเลยนะคะ ใส่เครื่องลงไปเลย อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องกันนะคะ เติมเกลือไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าจะได้ตำเครื่องง่ายๆก็พริกได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในหม้อนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ก็จะเติมเกลือไปนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำปลาร้าประมาณ2ทัพพีนะคะ อันนี้น้ำปลาร้าโอเค แล้วก็ผงนัวนิดหน่อยนะคะ มีความหอมของสมุนไพรที่ตำไปเมื่อกี้ค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่องปรุงเสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดเลยค่ะ ใบมะกรูดที่เราฉีกไว้แล้วนะคะ เติมใบมะกรูด ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมน้ำกันค่ะ ระหว่างเราเตรียมน้ำเดี๋ยวเราจะไปนึ่งข้าวเหนียวกันด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมนึ่งข้าวเหนียวไปด้วยนะคะ ก็ล้างหวดนะคะ ด้านนอกด้านใน เทข้าว นึ่งข้าวเหนียวไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะเปล่าล้างนะคะ เติมน้ำลงไปในหม้อนึ่งนะคะ ประมาณลิตรครึ่งนะคะ แล้ว ไฟไม่ต้องแรงนะคะ แล้วก็ นึ่งข้าวเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำไก่ใต้น้ำกันนะคะ ก็คือเปิดแก๊สได้เลยนะคะ แล้วก็ เอาน้ำ ใส่หม้อ แล้วก็ตั้งข้างบนแบบนี้นะคะ ก็ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง ไฟก็ ปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก โอเคค่ะ อันนี้ก็ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็จะมีฟองอากาศขึ้นมานิดหน่อย น้ำที่เราใช้นี่ประมาณลิตรครึ่งนะคะ น้ำลิตรครึ่ง ที่ตั้งอยู่ข้างบนหม้อนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำนะคะ ไก่ใต้น้ำใช้ประมาณ 3 น้ำนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ ประมาณลิตรครึ่งเหมือนกันค่ะ ได้ยัง อันนี้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ไม่ถึง 15 นาที ก็น้ำเริ่มได้แล้วค่ะ ก็จะมีฟองอากาศประมาณนี้นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนเลย เพราะถ้าเกิดไม่เปลี่ยนรอให้น้ำเดือดนี่ไก่จะไหม้นะคะ โอเค เท่าเดิมนะคะ ประมาณลิตรครึ่งค่ะ น้ำที่ 3 แล้วนะคะ 3 ก็ได้แล้วนะคะ ฟองอากาศขึ้นแล้วไม่ต้องรอให้เดือดนะคะ นี่ปิดไฟได้เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา ไก่ใต้น้ำกันนะคะ 3 น้ำเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเลยเนาะ กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ น้ำนี่ก็จะมาจาก ไอน้ำละอองน้ำนะคะ ของ น้ำที่เราตั้งอยู่ข้างบนหม้อนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตา ไก่ใต้น้ำนะคะ เป็นไก่บ้าน 1 ตัว อันนี้เดี๋ยวเรามา ทานกับข้าวเหนียวกันนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวเรานึ่งเองร้อนๆเลยนะคะ
จะเห็นว่าผู้หญิงต้อง
ร้อนๆเลย เดี๋ยวมาชิมกันค่ะว่าอร่อยหรือเปล่า ไก่ใต้น้ำ ร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ ไก่ใต้น้ำ โอเค และเดี๋ยว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube เฉาก๊วยไข่ตุ๋นด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นเมนูอะไร แต่วันนี้ขอทานไก่ใต้น้ำ กับข้าวเหนียวร้อนๆก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ